ครั้งสุดท้ายรถยนต์ที่ยังไม่เข้าประจำจุดนะครับให้เข้าประจำจุดณตอนนี้เลยเพราะว่าตอนนี้จะตัด
เอากล้องตัวเล็กมา นายกเขาจะเตรียมซองไว้ให้นายกไหม อ๋อเขาเตรียมอยู่ เดี๋ยวเขาต้องมาขอนายก
ลินล่อง จงท่อง ริมสินแส เตรียมเหี่ยว เตรียมเหี่ยว ทูบปักทูบท่านผู้ว่าที่กระถางทูบครับ ครับ ปักเลยครับท่านผู้ว่า ครับ เตรียมเจ๊กหา ทางโวย เชิญผู้ว่าครับครับ ต้อง กินแต่ ครับยอดการน้ำยา
เรียนพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดระนองและผู้ที่มาเยี่ยมชมณที่นี้ทุกท่านครับ วันนี้ เรามาร่วมกัน ต่อหน้า อนุสาวรีย์เจ้าเมือง ก็ต้องถือว่า เรามาทำบุญร่วมกัน และ ตลอดระยะช่วงเทศกาลถือศีลกินผัก
วงชนะผู้ว่าการจังหวัดระนองกับผมในนามคณะกรรมการจัดงาน รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีถือศีล กินผักประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในวันนี้ เทศบาลเมืองระนองร่วมกับชมรมอาร์มจังหวัดระนอง จัดงานประเพณี ถือศีลกินผักขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้จัดขึ้นเป็นปีที่ห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมประเพณีอันสำคัญของชาวไทย เชื้อสายจีนในการถือศีลโดยการละเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์ นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณามอบข้าวสารให้กับอามต่างๆและกล่าวเปิดงานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อไป
เอารับรับปักเลยครับเดี๋ยวช่วยรับปักด้วยนะอ่ะปักทูไปท่านผู้ว่าท่านด้วยนะครับ